สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาอัปเดตการถอนเงินยอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งยอดนี้ได้จากการทำแบบสอบถามนะคะ เว็บหรือแอปที่ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็คือตัวนี้ Rakuten Android ก็ได้ iOS ก็ได้ มือถือก็ได้ คอมก็ได้ เว็บก็ได้ แอปก็ได้ แบบสอบถาม หนึ่ง คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาท ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็สูงสุดในการถอนจะอยู่ที่ ห้าร้อย ตัวนี้อัปเดตค่อนข้างบ่อย รีวิวก็ค่อนข้างบ่อย แต่ก็ยังเอามาลงให้อีก เพราะว่าหลายคนยังไม่เคยทำ หลายคนยังไม่รู้ว่ามันมีตัวนี้ด้วย ใครที่ยังไม่เคยทำหรืออยากได้นะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป การสมัครของเขาก็กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ แบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้ อืม ทำให้ดูไม่ได้นะคะ แบบสอบถาม เพราะว่ามัน มัน มัน มันจะผิดกฎของเขา ทำให้ดูไม่ได้ แต่ว่าแบบสอบถามมันก็มีบางตัวง่าย บางตัวยาก ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเข้าใจในระบบมากขึ้น ส่วนใครที่บอกว่ามันแบบสอบถามไม่เข้า หรือมันไม่ค่อยมี ก็ให้เราอัปเดตโปรไฟล์บ่อยๆ นี่มาตรงข้อมูลสมาชิกตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปอัปเดตโปรไฟล์ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ฐานเงินเดือนอาชีพอะไรประมาณเนี้ย ก็อัปเดตบ่อยๆนะคะ มันก็ช่วยได้อยู่ อันนี้ในกรณีคนที่แบบสอบถามไม่เข้า ส่วนเมนูอื่นๆ ก็นี่ค่ะ อันนี้คือเมนูการแลกของรางวัล ถ้าเราไม่อยากแลกเข้า True Money Wallet เราแลกอย่างอื่นก็ได้นะ อืม แต่คิดว่า Wallet แหละ ง่ายสุด ง่ายสุด อย่างของบัตรกำนัล เอ่อ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท อ่ะ เข้าไปดูไม่ได้ เพราะว่าคะแนนยังไม่ถึง อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับการอัปเดตการถอนเงินสั้นๆของ Rakuten ใครยังไม่มีนะคะ กดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ใครชอบฝากกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่น ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ